โอ้ยตำยังได้ปกๆอยู่ในสาวโน้ต
โอ้ย อันนี้ตำพริกเฮ็ดน้ำยำพี่น้อง
บ่ คือเป็นตะมันแถดปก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 อยู่
แม่นแหละ มันได้
<laughs> มันบ่
<laughs>
นี่ก็สิเป็นอัน เครื่องยำที่น้องนุชเพิ่นได้เตรียมไว้เด้อพี่น้องเด้อเป็นปลาหมึกแล้วก็โย นี่ก็เป็นอันอีสังมีหัวสิไข่หมักพริกที่เพิ่นสิซอยเตรียมใส่เด้อพี่น้องสีสัน ป้าผักเฮาคือกระดักกระดอแทน มนุษย์
หืม
ผักมาเอามาเป็นสวนเลยบ่
อืม
ว้ายมาหุงสุกบ่เดี๋ยวนี้
บ่แครอทแครอท
เออนึกว่ามังหุงสุก <laughs> อันนี้น้ำอีหยังแน่นี่
อันนี้มันมีน้ำเชื่อมแล้วก็
น้ำเชื่อม
แล้วก็น้ำมะนาว
น้ำหมักนาวน้องนุชได้เตรียมนี่ซอยเอื้อยขนาด พี่น้องเอ้ยสาวนุชนี่ก็ได้
ซอยกันมันจะได้กินเร็วพี่น้องเอ้ย
นี่แหละเครื่องที่น้องสาวเตรียมไว้เตรียมสีเห็ดยำสู่อันแขกคนกินเด้อพี่น้องเด้อคนก็บ่ได้มีหยังมีแต่อันสีซื้อปลาหมึกแล้ว นี่แหละมายำสู่แขกสู่คนกินจ้ะ ทีนี้ก็
ลวก
สาวนุชเตรียมลวกจ้าคือมีหัวขาวหัวจิงไข่ใบมะกรูด
ไม่ให้มันคาวจ้าปลาหมึก
อ๋อแนวนั้นบ่
จ้า
ที่นี่เฮาก็มาเตรียมยำเลยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าน้องสาวได้เตรียมไว้ให้เบิดแล้วก็สิได้มาปรุงเลย นี่กับพริก แล้วก็มีพริกซอยอีกได้เพิ่นแล้วก็หัวสิงไข่จ้า กับผงนัวใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยก็สิแซ่บน้อย <laughs> แล้วแต่คนมักคนชอบเด้อจ้าน้ำตาล บอกทัน น้ำปลาจ้า กะเอาเด้อแล้วแต่อันมันหน่อยมันหลายเพราะว่า บ่วงข่อยกะจักหน่อยได้ดอกบ่ได้เอาบ่วงอันนั้นมา อันนี้น้ำหมักนาว สมพดบ่ จักหน่อยก่อนมันสิสมไปหั่นนะ อันนี้น้ำยังนุด
อันน้ำเชื่อมน้ำตาลเราลืมบอกเจ้าว่าอย่าใส่น้ำตาล
โอ้น้ำเชื่อมน้ำตาลมีแต่น้ำเชื่อมน้ำตาลซื่อๆเอ้าอย่ามันหายใส่น้องน้อยยังจ้ะ
แม่น ใส่อีก
ฮะ
ใส่อีกมันบ่ balance กับมะนาว
เอ่ยว่ามันจะอันนั้นนะ ใส่อีกก็ได้ เฮาก็ใส่อันเครื่องที่เฮาลวกไว้เลยพี่น้อง หับต้อนแขกก็มีแต่ยำนี่เด้อพี่น้องเด้อ คันเอาเนื้ออื่นก็มันสิอ้วนเป็ดกาไก่ก็กินเบิดแล้ว ในนี้เลยพี่น้อง ดีแนวหนึ่งได้มีมีผู้ซอยแต่เดี๋ยวนี้มีผู้ซอยเลย สาวนุชนี่ซอยทุกอย่างเลย ตื่นเช้ามากกะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำล้างถ้วยล้างบวงแน่บางเถื่อกะบางเถื่อกะเด็กๆล้าง บางเถื่อกะสาวนุชล้าง เพราะว่าอ้นผัดมัวเฮ็ดน้ำซ่องน้ำของสาวดุกแน่ของ น้องนุชแน่จังซี่หั้นนะ โอ้ยังขาดอันนึง ปลาแดกจ้า สาวนุชได้บอกให้ใส่นี่ปลาแดกนี่เพิ่นว่าสูตรใหม่เด้อพี่น้องเด้อใส่ปลาแดกนี่ สูตรใหม่จ้า คลุกเลย ซีมดูสาวน้อยสูตรใส่ปลาแดกนี่
ได้สูตรใหม่ได้พี่น้องเลยนี่นะสูตรใส่ปลาแดกยำเนี่ย
เอาซีมดูสูตรปลาแดกนี่
มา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 ซิมสูตรใส่ปลาแดกก่อน
เป็นแต่แซ่บ
เนาะ
หันเราบน ฮะ เจ้ามาพาเราไป
เป็นอะไร
อืม แซ่บ
อันความสม ความเผ็ดความหวาน
โอเค เฮ็ดนี่ผมหอยเว้าเลยสุดยอด
บ่เผ็ดบ่แซ่บเลยน้อยยำต้องเผ็ดๆเนาะ
<laughs> ส้มหวานได้จ้ะ อ๋อโอเค
เผ็ดเผ็ดสมๆโอเคเอาลงเลย
อะไรก็ พักไปได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย
กระมังน้อยเพิ่นบ่
ว่าอยู่กระมังอยากน้อยอยู่
หน่อยเนาะ
เปลี่ยนจากตัวนั้นบ่ เปลี่ยนหม้อพี่น้อง นี่เพิ่นก็เปลี่ยนกะละมังพี่น้องคนยากพี่น้องเลย
อืม คนมาได้เรื่อง
หลาย
เป็นได้หน้าตาบัด
อร่อยน่าอร่อย รสชาติก็อร่อย โอ้ยหมักเผ็ดบ่ให้เว้าเลยอืม
เอาชิมบัดนี้
ชิมสลัด
สลัดชิม
เป็นตาแซ่บ จับเลยได้
ชิมเลย เป็นอะไรโอเคบ่ขาดเหลือหยัง
อืม ก็แซ่บเลย
แซ่บแล้วมันบ่เอาโอเคโอเค
แซ่บแล้วโอเคแล้ว อือ
นี่ก็แล้วแหละจ้ายำปลาหมึก มาได้จ้ากินนำกันเด้อ สบายดีจ้าบ่สุขุสุขคนเด้อ มื้อนี้ก็
สบายดีจ้า
ต้อนรับยำปลาหมึกพี่น้องยำรวมหั่นแหละ ที่ว่ายำรวมกับแม่น ยำปลาหมึกกับแม่นพี่น้องยำทะเลกับแม่นหั่นแหละ
เดี๋ยวสิเอายำหนึ่ง
บ่มีเด็กมือนางอยู่
อ่ะบ่มีตอนเล็บตอนเล็บแล้วบัดนี้ตอนหลับ
เด็กมือนางเนี่ยขาไกลนะกินกัน
น้าบ่าวแล้วก็น้าสาวแล้วก็สาวหลัดเด้อจ้า อ้นต้อง ขอให้พี่น้องนะขออันฝากช่องแล้วพี่น้องเด้อขอฝากช่องอีกหนึ่งช่องเด้อจ้าช่อง สาวลาวดอกหญ้าท่าแขกเด้อจ้า เพิ่นก็มา เขากล้องน้ำมือนี้ก็ต้อนรับกะมีนี่แหละเอ่ยเอ้ย
ฝากฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อคนกำลังเป็นน้องใหม่
น้องใหม่
เป็นน้องใหม่ไปติดตามนะพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์เพิ่นนะ
น้องใหม่
ฝากเนื้อฝากตัวอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้
ที่จริงหัน
อ เทื่อหนึ่งนะ
น้องก่อนน้องนุชอีกได้น้องใหม่ก่อนน้องนุชอีกได้
แม่
โอ้
น้องน้องนุช
น้องนุชคนอยู่ใกล้เนาะ
น้องนุชมามาลำลังแซงแซงคิว
เอาละ
อ่ะ
มามาพี่น้องมากินด้วยกัน
มามาพี่น้องมานี่มากินน้ำกัน
เป็นตาแซ่บเนาะยำกัน
ยำยำใส่ปลาแดกพี่น้อง
สูตรใหม่เด้อพี่น้องเอ้ยสูตรสาวนุชว่าใส่ปลาล่าน้ำใส่ปลาแดก
ใส่ปลาแดก
ดีใจได้มาแล้วก็เออได้มาพออัน
เนาะ
อืมแซ่บดีเด้อ
น้องนัดกับพ่อหวันแล้วก็อันไอ้น้อยนำพี่น้องเอ้ยโชคดีหลาย
อืม บอกกินเสียใจเด้อ
ดีใจคือกันพ่อเจ้าคอยกัน
แม่เขาก็ได้ติดตามแต่คลิปเจ้าแต่ว่าบ่ได้
บอกกินเสียใจ เวลา
ฮะ
บอกแล้วแน่เราบอกมากินเสียใจได้ค่ะมันเบิด
อืม
เบิดเบิดมันจะได้
เอาแซ่บนะ
มีคนย้านกล้อง
โอ้เป็นย่านกล้อง
อืม
แซ่บสีสันแซ่บ
เออละเรากลับมากับแฟนเรา
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เป็นกุ๊กเลยนะหนู
เป็นกันนะ
พุ่นผู้นั้นพุ่นเป็นกุ๊กได้แล้ว
แซ่บพี่น้อง
อืม ครับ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 
ไปกินแซ่บนะพี่น้องนะ
เอาก็ได้สูตรใหม่
น้องสาวเตรียมให้พี่น้องเตรียมให้เบิดสุอย่างพันแนว
ครับ
อ้นก็มีหน้าที่มาปรุงอย่างเดียว
แซ่บเนาะใส่ปลาแดกเนาะ เฮาก็บ่เคยใส่เฮายำ
ย่ำแล้ว เขาใส่ปลาแดกน้ำมันจะคล้ายๆแบบส้มตำนะแบบเครื่องเครื่องกลางๆนะเครื่องเครื่องย่ำเครื่อง
อืม อย่าคือส้มตำแน่กะ
ส้มตำ
แม่นแม่น
แม่นอ่ามัน
เออเป็นเป็นแบบสอง
มันสิกินได้บ่แบบบ่เบื่อ
อืม กินได้สองอย่างเลยแบบแบบทั้งสองอย่างเออมันแซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บมันบ่
ได้สูตรแล้วยังว่าอยู่
เออ
ได้สูตรแล้วเสือมือเห็ดสลัด
เออ
ปลาร้าก็ต้องปลาร้าแบบนี้ได้ปลาร้าตวงอะไรก็ใส่ปลาร้า
นั่น
กินเลยเนาะมันมีกลิ่น
ไปแลกขวดเด้อ
อืม
คาว
ปลาแดกมีปลาแดก
โอ
แม่บุญ้ล้ำ
โอ้ เออ
มีขวดเฮาใส่อะไรแหละ
อืม
แต่คนตำ
ครับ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 
ผักมันบ่
ยำหอยแครงแห้งแซ่บเบาหวานใส่
โอ้สุดยอดเลย
โอ้
บ่
ปลาแดกนำค่ะแห้งแซ่บ
โอ้ชิงไข่พร้อมเนาะเฮาซอยๆใส่เนาะ
แม่น อืม
มันกระสูตรสาวนุชอ้นก็เลยมาลองเห็ดเบิ่งพี่น้อง
นี่คล้ายๆส้มตำ
ตอนนี้ก็
กินได้สลัด
แซ่บ เรื่องกินนะเบิ่งหุ่นแล้วกันแล้ว
น้องแม่
มาเว้าหลายเบิ่งหุ่นแล้วกันเลยเรื่องกิน
บ่มีหยังตอนรับตอนรับคืนก็มีปลาหมึกนี่แหละซื้อซื้อมาเห็ด <laughs> ให้เอื้อยให้อ้ายกิน
ตอนนี้ก็อบอุ่นแล้วพี่น้องก็ดีใจหลายเด้
ครับแล้วครับแล้ว
บ่เอาบ่โออิชิ
ทางหลังกล้องนี่กะ เพิ่นวนแต่น้ำโออิชิ
ตามโออิชิ โออิชิ
เพชรบอก
นี่ก่อนเนาะ
พอดีพอดี
คือเห็นหีดหีดนะนะ
แซ่บแล้วมา
โอ้หีดแสบบอกใครแน่
อร่อยเนาะ
แต่ว่ายำ คันแบบบ่เผ็ดบ่เป็นไรเนาะ
แม่นต้องเป็นเพชรยัง
ยำกับรสจัด สามรสเนาะ
ตามรถเลยแหละ
น้ำกระเทียมดองนะมันบอก
หวานหวาน
มีอยู่น้ำกระเทียมดอง
บ่ อืม
มีน้ำกระเทียมดองบอก
มันบ่มี
อืมมัน
ที่จริงก็ใส่ก็ได้ ใส่น้ำก็ดีนะ น้ำกระเทียมดอง
เฮ็ดแบบลาวๆ
ขาด
ไม่ใช่
อืม
เฮ็ดแบบลาว
อืม
แบบมันก็จะ
การกระเทียมดองตัดโอ้
เสียดายแต่บ่พบหน้าพบตากันเนาะ ขึ้นฮอดอัน
ๆสาวอ้นน้อยบ่
อยากพ่อเขาเออสาวอ้นน้อยแล้วก็เขาสนุกก็แพ้นำนั้นก็อยากพ่ออยู่สนอมเนาะ
ไผเบิ่งคลิปนี้แล้วก็
มันจะได้พบหน้าพบตากัน ขึ้นฮอดอยู่ได้
พ่อแล้วพ่อบอกแฟน
ยังเขาก็ไปพบพบไปชุดนั้นไปบ้านอ้นน้อยกับบุพบกันเนาะเพิ่นบ่ได้มา
เราสูงไหมบอกแฟน
โอ้ยอกแล้ว
เราก็มีแต่เบิ่งเห็นติดตามทุกคนในคลิปนั่นแหละกับสาวนอมก็ได้
ตำบักหุ่งลอยฟ้าน้องเคย
มันเป็นอะไร
กับมนุษย์มนุษย์แต่เวลาเพิ่นโค้ดนั่นมนุษย์
ฮะ
มันเป็นอะไรแบบตำ
มนุษย์เขาก็เบิ่งเขาแล้วก็หัว
อ๋อ
ลอยผ้า
คอยกระถาเบิ่งตั้งเพิงตำหุ่งลอยฟ้า
อืม
กินฮอดได้เด้อ
คนตำตำตำแล้วก็จับโคกขึ้นน้ำนะลอยฟ้า
บ่แฟนแล้วกินฮอดเด้อ
อ๋อ มีสูตรของเพิ่นเนาะ
แม่น ป้ากระถาเบิ่งไปถึง
ลอย
โอ้
ลอย
แบบนี้
ลอยฟ้าอะไร
ลอยเลยเนาะ
บ่ ซาใจแบบ สิเอาตอนมาหุงนี่ลอยขึ้นบ่ หรือว่า
เพิ่นคือเพิ่น
สิโยนโคกขึ้น
แม่นขึ้นนั่นแล้วมันลอยตาเนาะ
อ่ะ ผมเป็นป้าคิด
มันเลยจะได้
อ๋อ จับโคกขึ้นมาแล้วก็
กินนะคะ
อ๋อ
ตำที่เทิงแล้วนี่นะ
นี่รู้รู้ลงเนาะ
แซ่บเนาะ
สุดยอดเลย
ยังย่องอยู่ว่าสุดยอดเลย
อืม ครับครับครับ
คักว่า
มันสุด เฮ็ดผูกคออันนั้นมาเฮ็ดผูกแขนกัน
เยี่ยม อย่างนี้เย็นนี้ครับ
โออิชิ
โออิชิ
โอ้ยอันเบียร์เย็น
โอ้ยสิเด้อพี่น้อง
แซ่บเดี๋ยวว่าแล้ว
ชิมแล้ว
จักของเรานะ
ชิมพี่น้อง
หมูหยอ
เราไปอยากเข้ากล้อง
หมูยอ
โยเราอยากหมูยอ
หมูหยอ
มีคนรีกองด้วยพี่น้องแต่ก็ยังอยากจิ้มเพิ่นเห็นเป็นตาแซ่บเด้
หมูยอ
อืม
บอกแล้วว่าแซ่บ
หมูหยอแล้วเหรอ ปลาหมึกแล้วบ่มัก
เรามาหมักเนาะ เราหมัก
เรากินลูกแล้ว
น้อยใจ
เดี๋ยว มักได้หาอันเพชรอันเพชรมาเห็นบ่ตำเนี่ยค่ะ
อืมหมักบ่อืม
เราเฮ็ดเออตำแตงตำมะหุ่งแห้งกินเพชรกว่าเฮาอีก
โอ้เรากินเผ็ดได้เนาะ
กิน
อืมดูเล่าอะไรแล้ว
กิน
อยู่ลาวได้
ปลาแดกแซ่
กินเผ็ด
แล้ว
บกินเบิด
มักกินเผ็ด
บ่เคยเห็นฝรั่งกินเผ็ด
แม่เขาย่านมันเผ็ดสั่งฝรั่ง
คลิปนี้อ้นก็ลาไปก่อนเด้อจ้าขอบคุณถูกไลค์ ทุกๆคนที่คอยเข้ามาติดตามเด้อจ้า ฝากช่อง พ่อหวันเออพ่อหวันทางนี้พ่อหวัน
น้องนัท
เอาน้องนัด
น้องนัดพ่อวัน
พ่อหวันที เค เอส
น้องนัทพ่อหวานดีเอสพี่น้องฝากไว้พี่น้อง
เด้อจ้าแล้วก็ สาวลาวดอกหญ้าท่าแขกจ้าแล้วก็เนาะ ทางหลังกล้องอะนะ
สาวท่าแขกบ่าวสกลจ้า
จ้า
เออได้ยินเสียงเลยเด้อ
แล้วก็เบา อ๋อสาวอัน
สาวดุกบ่าวยังนำเด้อจ้าเด้
สาวดุกเป่ายางเด้อจ้า
อ
จ้า
เด้อ เริ่มเริ่มเริ่มแล้วเด้อ
น้องลุงคนน่ารักนำเด้อจ้
เนาะเลิก
เริ่มเรื่อยๆแล้วจ้าขอบคุณหลายๆจ้าบ๊าย
า
ลา
บาย
ขอบใจ
บาย
ไปก่อนนะ
หลายๆพี่
พี่น้อง
จ้าพี่น้อง
น้อง บ๊ายบาย